วันนี้ Highway News มาติดตามความคืบหน้า โครงการก่อสร้างถนนวงแหวนรอบเมือง นครราชสีมากันครับ สำหรับโครงข่ายทางหลวงบริเวณรอบตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งบนทางหลวงหมายเลขสอง ถนนมิตรภาพ ซึ่งเป็นเส้นทางหลักในการเดินทางสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีปริมาณการจราจรจำนวนมาก โดยเฉพาะช่วงเทศกาล จึงส่งผลให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดในบริเวณตัวเมืองนครราชสีมา ประกอบกับการขยายตัวของชุมชน รวมทั้งมีโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง สายบางปะอิน นครราชสีมา ซึ่งในอนาคตจะส่งผลให้ตัวเมืองนครราชสีมา มีการจราจรที่คับคั่งมากยิ่งขึ้น ดังนั้นกรมทางหลวงจึงได้ดำเนินงานโครงการก่อสร้างถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมา ระยะทาง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร รูปแบบการก่อสร้างเป็นทางหลวงตัดใหม่ ขนาด สี่ ช่องจราจรไปกลับ ปัจจุบันมีความคืบหน้าดังนี้ ด้านทิศใต้ตอนหนึ่งและตอนสองก่อสร้างแล้วเสร็จ ด้านทิศใต้ตอนสามคาดว่าจะแล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านทิศใต้ตอนสี่รอรับงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านทิศเหนือตอนหนึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านทิศเหนือตอนสองคาดว่าจะแล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนด้านทิศเหนือตอนสามอยู่ระหว่างรอรับงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อโครงการนี้แล้วเสร็จจะช่วยอำนวยความสะดวกประหยัดเวลาในการเดินทางสู่จังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยไม่ต้องเข้าตัวเมืองนครราชสีมา และจะช่วยเสริมสร้างโครงข่ายการคมนาคมขนส่งของประเทศ รองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนได้เป็นอย่างดีครับ